บีบมะนาวลงไป
สู้ แซ่บใดปลาร้าฝาขาวนี่ฮะจื้อไว้เด้อ
ใส่น้ำปลาร้าโรยเข้าไป เอาปลาร้าชูหน่อยยี่ห้ออะไร ไป
น่าสวย นี่คือสีจางๆนี่แหละ
ซุปผักบ้านเฮา ซุปผักใส่มากลิ้นไหม
แซ่บ
โอเค
เขา
อือลืม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ถ่ายก่อนแล้วยังแล่นไปซื้อ
หมดนี่แหละคำ
อืม
มันว่ายเธอกินหมดนี่ละ แน่มันแซ่บเลย